ปฏิญญาโรงเรียนสุจริต คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนของโรงเรียนชุมชนสะงวย ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณีในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบด้วยการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตดังนี้ ข้อ 1 เราจะร่วมกัน ป้องกัน และต่อต้าน การทุจริตทุกรูปแบบ ข้อ 2 เราจะปลูกฝัง
เราจะปลูกฝัง
ค่านิยม
ค่านิยม
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียน
ระหว่างโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
ข้อ 3 เราจะสร้างเครือข่าย
ข้อ 3 เราจะสร้างเครือข่าย
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียน
ระหว่างโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
ให้เป็นรูปธรรม
ให้เป็นรูปธรรม
และมีความยั่งยืน
และมีความยั่งยืน
ทั้งนี้
ทั้งนี้
เพื่อธำรงชาติไทย
เพื่อธำรงชาติไทย
ให้สถิตเสถียร
ให้สถิตเสถียร
สถาพร
สถาพร
ตลอดรัตติกาล
ตลอดรัตติกาล